อัลบั้ม And
And Boy Next Door นะคะ
boynextdoor 11 เวอร์ชันเหรอ
เป็นเวอร์ชัน
ช่ำ
ป้าง คือเป็นเลิกษ์งามยามดี สวัสดีค่ะอุ๊ย น่าคุ้นๆมากเลยแม่
อัดลาเต้มาแล้ว
เออวันนี้เรามาคอนเทนต์ Boy Next Door อีกแล้วคุณเราห่างหายจากน้องๆไปค่อนข้างนานเหมือนกันนะ
ฉันรู้สึกว่าคุณไม่ห่างนะ คุณ F ตลอดแค่คุณไม่มาเปิดเฉยๆแต่วันนี้เรากลับมาคุณแม่กับคอนเทนต์หลักของเรา
กลับมาแล้วใช่
แล้วเราไปทุบอัลบั้มญี่ปุ่นของน้องมา
นะคะอัลบั้มชื่อว่าอะไรนะคะ
อัลบั้ม And
ระแนง ใช่ไหม
อัลบั้ม And
And นะคะ
Apostrophe
ของ Boy Next Door นะคะ
boynextdoor เป็นอัลบั้มญี่ปุ่นอัลบั้มแรกของน้อง
เร็วมากเลยเนาะเดย์ได้ปีเดียวก็มีบั้มญี่ปุ่นเลยนะคะ
ก็ปกติ
จริงเหรอเหลือแค่บั้มไทยเท่านั้นแหละ
อ่ะ น่าจะยาก ก็คืออัลบั้มญี่ปุ่นเนี่ยก็คือออกมาเลย11เวอร์ชันเหรอ
เป็นเวอร์ชัน
ช่ำๆเราก็เลยทุบมาเลยป้าง ครบจัดเต็ม
เยอะนะ
วันนี้เราจะมา
แล้ว
unbox ให้ วันดอไทยได้ดูว่ายังไง
เออ สูตรต้องบอกเลยว่าหนักเพราะว่ามันเป็นตลับ <laughs> เป็นตลับซีดีหมดเลย
แล้วตอนนี้เดือนนี้เราก็จะไปเจอ boynextdoor ด้วยคุณแม่
ใช่ไหมที่ไหนคะ
ในรอบปีของเราเลยก็ว่าได้
น้องจะมาไทย
ใช่เกิดงาน Summer Sonic Bangkok
ใช่ 2024 นะคะใครไปก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยเนาะไปทักทายกันที่นู่นนะคะ วันดอวันเอ่ยมาดูคอนเทนต์ของเราวันนี้เลยดีกว่าค่ะ11อัลบั้มเปิดตอนนี้ปิดกี่โมง เปิดตอนนี้เสร็จกี่โมงคะ
เรียกว่าคุณทุบมาแบบฉ่ำเลย
มันเลือกไม่ได้แม่ว่าจะเอาอันนั้นอันนี้ยังไงก็เอามาให้หมดก่อน <laughs> อ๋อมันจะมี benefit อะไรแบบเยอะมากคน ดูสิ คุณดูของที่เขาแพ็คมาให้ แพ็คมาแบบฉ่ำมาก
เรียกว่าอัลบั้มรอบนี้มันของญี่ปุ่นอ่ะคือเขาจะเน้นเป็นตลับนะแม่เนาะ
มันก็เลยจะตะมุตะมิหน่อย เรามาดู benefit ก่อนดีกว่าคุณ
ได้แม่
แต่ benefit ร้านเขาแจ้งมาว่าไม่ได้ของริอูนะ เขาค่ายไม่สุ่มมาให้เลยริอู จำชื่อแต่ละเวอร์ชันไม่ได้นะคะ
แล้วคุณจำชื่อ member ได้ไหม
โอ้โห
ก็เห็นไปติ่งวันนี้มานานก็อาจจะจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เคยอยากรู้เฉย
โอ้โห มันไม่ค่อยได้เลยนะ เป็นคำถามที่น่าถามไหม
ๆอันนี้นี่ไม่ถามนะ
นี่ คุณ จวบปัง
เดี๋ยวเอาไว้ไปแลกการ์ด
และการ
แต่ระวังจะโดนเหมือนในกระแสทวิตเตอร์
ฉันงงว่าในกับทวิตเตอร์คนนั้นเขาแฮกไม่ดียังไงอ่ะอันนี้คือ benefit นะคะ
อุ้ยสวยอ่ะแม่
ใช่ไหมอันนี้ที่เขาไปถ่ายกันที่ญี่ปุ่นใช่ไหมเขาคงไม่มาถ่ายที่ไทยเนาะบั้มญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่ อาจจะมาก็ได้
โปสการ์ดนะคะครบ6คนเลย
ไม่แน่ว่ารอบนี้มาไทยก็คืออาจจะรวบมาถ่าย MV ที่ไทยก็ได้เพลงไตเติ้ล
ใช่ไหมมาอัดบั้มอัดเพลงไทยอะไรอย่างนี้ มาดูโอ้อันนี้คือแค่ benefit นะคือเยอะมาก
ต้องให้ร้านเจ้านี้จริงๆที่เขา มาขายให้คุณแบบตลอด
ขายเลยเขาทักมาเลยยังไม่ทันถามก็ทักเลย <laughs> อ่ะโอ้การ์ดฉ่ำมาก อันนี้ก่อนละกันอันนี้เป็นเหมือน frame card ป่ะใช่ไหมเขาเรียก frame card ป่ะ
แต่มันมี การ์ดอยู่ข้างในเหรอ
card holder
นี่ อันนี้ค่ะการ์ด frame card คืออันนี้
อ๋อคืออันนี้เหรอ นี่
อันนี้สวยนะแม่
สวย
สวยสวย
หนาไหมอ๋อเป็นยาง
โอ้ยสามารถเอาไปห้อย ห้อยใส่กระเป๋าตอนไปดูคอนได้เลย
ใช่ไหมตอนไปคอนได้เลย นี่ไงตอนไปคอนเราก็จะแต่งธีมฟ้าขาวอะไรแบบนี้ด้วย เข้ากับชุดเราเลยเนี่ย
เหรอ
<laughs> เข้ามาก
รอดูชุดเราเลยนะคะ
แต่อันนี้คืออะไรไม่รู้เนี่ยใส่เป็นซองมาอย่างดีเลย
น่าจะเป็นการ์ดที่ครบทุกคนหรือเปล่า
จริงเหรอ อุ๊ย จริงด้วย
อ๋อเคยเห็นแล้วเนาะ
อ๋อเคยเห็นอยู่กันเซตนี้
มันเยอะมากเลยคุณแม่
เยอะอ่ะฉันจะขนกลับบ้านยังไงอ่ะ
คนกับบ้านเราขี้เกียจเก็บ
<laughs> นี่อุ๊ยอุ๊ยเอา6คนเลยแม่ดูทีละคนเลย
ดูสิ
นี่ซองโฮนะคะ ซองโฮนี่ไม่เปลี่ยนผมเลยเนาะทรงไหนทรงนั้นเลย
Something in the rain
เออ โอ้ ยังเป็นผมทองอยู่
เป็นคนเดียวที่เปลี่ยนผมบ่อยที่สุดในวงละ
ต้องหาลูกที่ใช่หรอนี่นะจ๊ะ เบอร์1 เจน4
เจนห้า
เบอร์1 เจน5 I need a girl กำลังมา
ฉันรอคุณเต้นอยู่
<laughs> เมนของดิฉันเองนะคะถ้าใครดูฉันโพสต์ใน short ก็จะเห็นตลอดอุ้ยแม่หล่ออ่ะเหมือนซองฮุนไหมรูปนี้
ได้ทรงผมแสก
ซองฮุนเอ็นไฮนี่อุ้ย
หล่อมาก
อุ้ยทำไมมาผมหวานแบบนั้นน่ะ
หวานมากสไตลิสต์เขาเลือกแล้ว
ว้า เออแต่การ์ดหนาเนาะไม่มือดอก
มันเป็นการเบเน่ไง
เอาการ์ดเป็นไงหรอ นี่อุ้ยน่ารักอ่ะ
ได้สุด
เหมือนเด็กน้อยเลยชุดเอียมเนี่ย
เซตนี้ทำให้นึกถึง
น่ารัก
TXT อยู่นะเนี่ย
จริงเหรอ
เซตกลางร่มน่ะ
มาดูอันต่อไปค่ะวันนี้คืออะไรเอ่ยมาเดี่ยวๆเลยต้องสุ่มแน่เลย1
มาเดี๋ยว
2 3ป้า
หรือว่าเขารู้
<laughs> เขารู้ร้านเขารู้ว่าฉันเป็น
เขาดิวไว้เหรอ
<laughs> มาดูกันชัดๆนะคะอันนี้เป็น
หนาไหม
ก็หนาอยู่ก็นะ
อุ้ยนี่ชอบเนื้อสัมผัสแบบนี้ว่ะ
เออใช่มันมีความด้านๆนิดนึง
เออนี่ชอบนี่ชอบมันคือการเคลือบค่ะ
เคลือบ PVC เหรอ
เคลือบด้านนั่นแหละ
<laughs> เคลือบ
PVC อยู่แล้ว
ยองแจนะจ๊ะ นี่ สุ่มอีกแล้วต้องเป็นใครอ่ะจะเป็นใครไปได้นะ
ไม่เป็นใครค่ะเพราะมีทุกคน กูเห็นตั้งแต่แรกละ
<laughs> คุณเห็นได้ไงเนี่ย นี่
สวยนะ
การฉ่ำมากอันนี้น่าจะสุ่มจะเอ่ยนะคะ เนี่ยเขาบอกว่าเซตเนี้ยไม่มีริอูนะไม่รู้จริงหรือเปล่า
แต่ทำไมมันมีเยอะจังเลยอ่ะ
เขาเอาซ้ำมาให้อยู่ ป้าง คือเป็นฤกษ์งามยามดี
ก็จะเป็นก้าจน
การ์ดหนาอ่ะ การ์ดดูแข็งแรงมากเลยเป็นเพราะ benefit หรอถ้าการ์ดในบ้านจะอ่อนหรอ
นี่ขอให้อีฮันซ้ำนี่จะเคลม
หรอ โอ้ย น่ารัก
ลูกนักมี
โอ้ยเป็นไงบ้าง
ได้เลยคุณนะ
จึงโอ้ยซองโฮ
อยากเจอแล้วแม่ นี่นับวันรอสุดๆถึงเงินจะไม่ค่อยมี
มือมันซ้ำเยอะจังเลยเนี่ยมัน
แต่พึ่งสิ
หลายใบจังเลย ป้างเนี่ยซ้ำอีกแล้ว
แล้วทำไมต้อง
ทำไมต้อง
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ นี่
นี่
ซ้ำหนึ่งแล้วนะจ๊ะ อ้ายมาแล้วแม่คุณได้การกลับบ้านแล้ว
ได้ ในการกลับละ
ป้างโอ้ย
โอ้ย
น่ารัก จึง ริอูไม่มาอ้ายมาแล้วแทซานอุ้ยหล่อ
อาจารย์ แล้วคนสุดท้ายก็จะเป็น
ให้อุนฮักมา3ใบเลยหรอ ได้อ่ะ นี่นะคะ
นี่
อุนฮักรักนะจ๊ะอาจจะให้อุนฮักกลับบ้าน หนึ่ง
เป็นการใบแรกที่ฉันได้ของอุนฮักไม่เป็นการอุนฮักเลย
จริงเหรอ เอาซองโฮไปด้วยเป็นการใบที่10ของซองโฮคุณได้
ต่อไปเรามาดูเวอร์ชันพวก เวอร์ชันรวมเวอร์ชันแบบ
อัลบั้ม อัลบั้มเวอร์ชัน
พิเศษ limited
อ่ะให้คุณสุ่มเลือกกันเลยค่ะเอาไหน
ฉันชอบสีส้มค่ะเพราะวันนี้เป็นวันผัด
มา เวอร์ชันนี้มันน่าจะเป็นเวอร์ชันพิเศษอะไรสักอย่างเพราะค่อนข้างหนา
สวยอะแม่นี่ชอบอะ ทั้งหมดนี้คุณทุบมาในราคากี่บาท
โหจำไม่ได้เลยแม่ หลายอยู่ หลาย นี่ไงเขามีชื่อเวอร์ชันบอกตรงนี้นะคะ
ไหนวะ
ยาคุเวอร์
ยาคูเอาเวอร์ชันยาคู
ยาคุอ่ะแกะดูนะคะ เป็นกล่องเป็นกรอบมาอย่างดีเลย เป็นกล่องสอดแบบนี้นะจ๊ะ
ระวังเปียนะมึง
นี่กล่องสอด อ๋อนี่อันนี้ด้วย booklet มี photobook ต่างๆหน้าแผ่นซีดีนะคะ
เหมือนว่าการ์ดจะอยู่ในนี้นะ
หรอ
หรือเปล่า
โอ้เป็นโปสเตอร์เลยหรอ
อ๋อโปสเตอร์เหรอ
เฮ้
โอ้ย
ย
อุ้ยมึงนะนี่ยาวมากเลยอ่ะโอ้ยชีทำดีอ่ะ
อุ้ยทำไมนี่มาอยู่มุมนี้เลยเนี่ยแทซานเนี่ย แทซานน่ะ
นั่นสิ โอ้ยทำดีอย่างนะคุณนะ
อุ้ย ฉันชอบธีมสีนี้เนี่ย ส้มดำเนี่ย
ต้มดำ เดี๋ยว
โอ้ยทำดี
เราก็จะแต่งตัวธีมนี้ไปดูคอนเสิร์ตเลยนะ
ธีมนี้
สีนี้อย่างนี้เลย
ไม่ เราแต่งธีมกะลาสีค่ะ
<laughs>
เพราะมันเติมกับเราที่สุดแล้ว
มาแล้วเป็นแบบเป็น booklet
booklet photobook ต่างๆอะ ไปเร็วๆเลยนะคะเพราะว่ามี11เล่ม ซองโฮ
อันนี้ก็เป็น เวอร์ชันรถไฟใต้นะ
ไปใต้โอ้หล่อมาก ริอู อุ้ยทำไมมีหลายคนวะมึง
ทำได้ไง
ได้คัดค่ะ นี่ตอนไปมินิมาร์ทนะคะ
ทำดีทำถึงมาก
โอ้ my god จบ
จบ
จบ ทุกคนดูไว้ นี่
อันนี้เร็วแล้วใช่ไหม
<laughs> พอค้างที่ตรงนี้นานๆดู เนาะอันนี้ก็เป็นเซตที่ไปถ่าย ที่ญี่ปุ่นปะ
เอาจริงๆ นี่ชอบเซตถ่ายรูปอันเนี้ยมากกว่า Earth Wind Fire อีกนะ
ทำไม
แรงมาก
อันนี้มันดูเข้ากับน้องดีเนาะเป็น feel แบบ street อะไรแบบเนี้ยมันเข้ากับ boynextdoor นึกถึงบั้มแรกๆปะ
แต่ทำแบบนี้ก็ดีไปอีกแบบนะแม่เนาะความ
โอ้ดูสิ
ดูมีความคลาสสิกของแผ่นซีดียุคเราดี
ใช่
ยุคเรา
นี่คุณฟังเพลงในบั้ม and นี่เยอะแค่ไหน
ฉันฟังเพลง Good Day ทุกวัน
จริงเหรอคุณไม่ฟัง
Good
Earth Wind and Fire Japanese World แม่ หล่อมาก แกะออกมาดูซิของแถมอะไรบ้างอุ้ยมันเป็นอุ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะของเล่นเยอะจังเลย
อะไรอย่างอ่ะ
อ๋อ อ้าวอ๋อเป็นโอ้ย unit นะจ๊ะโอ้ยฉันชอบคู่นี้ ซองโฮอ๋ออันนี้เอิร์ธวินปะ
แล้วนี่คืออะไรอ่ะแม่
ซองโฮอันนี้คือ
อ๋อที่จริงมันต้องอยู่ในนี้หรือเปล่า
อ๋ออ๋อมันเป็น
โอ้ย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อะไรอ่ะมันเป็น standee หรอมันให้ทำไงอ่ะ <laughs> โอเคบั้มแรกผ่านไปนะคะไปดูบั้มต่อไปเลยละกันคุณเลือกเลย ใช่คุณเลือกบั้ม เก๋ไก่ตลอดเลย ไปดูบั้มนี้นะคะ อันนี้ เป็นแบบกล่องสอดเหมือนกันแม่ มีชื่อสยูโยะนะคะ ชื่อเวอร์ชันว่าสยูโยะนี่
ยาคูแล้วก็ซายูโยะได้
สยูโยะ มันต้องมีความหมายนะ
มันมีแหละแต่อย่ารู้เลย
แต่อย่ารู้เลย นี่นะคะ เอาไม่มีโปสเตอร์ใช่ไหม มีแต่ตลับกับ ตัว booklet นี่นะคะ นี่ booklet เป็นตอนที่ไป อยู่ริมถนนกันแม่ นี่ไปถ่ายที่รางรถไฟกัน ดูสิอ๋อเป็นเซตที่เป็นถ่ายกับร่มนั่นเอง
ให้เทียบคือเอาค่อยว่า นี่ชอบเวอร์ชันนี้มากกว่า
ไง ชอบ คุณนี่มันชอบแหกโค้งตลอดเลยนะ
<laughs> พูดได้เหรอ
ดูนี่ก่อนอุ้ยเพิงอันนี้น่าใสมากเลยนี่ ละมุนสะอาดคลีน
นี่เหรอที่มัดผม
ใช่ไหม
ไม่รู้
ลองตัดผมไหมเมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้หรอ
ได้เยอะ
โอ้ยฉันชอบ ฉันว่าความเป็นญี่ปุ่นมันเหมาะกับคุณพักมากเลย สินะ จึง อ๋อ โอ้ยเธอ leehan เวอร์นี่ตาแตกมาก สิ หล่อมาก
เขาทำดีอ่ะ แต่เพลงในบั้มน้อยไปหน่อยนะ
ทำไมต้องแบ่งเซตนี้ตลอดเลยเนาะเซต3คนเนี่ย
เป็นเซต
ก็คือเซตตลกกับเซตหล่อเหรอ
เป็นเซตนี้ไงเหมือนเซต unit ร้องเพลงใช่ไหม
เซตอะไรเหรอ อ๋อเออใช่
เพลง soft กับเพลงเปรี้ยว
เออ มาดูของข้างในคุณแม่อุ้ยอันนี้มีของแถมเอ่ยใด ป้างอันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ
นี่ว่าของแถมชี create มาฉ่ำเลยนะแม่นะ
เออมาดูการ์ดคุณแม่เขาไม่มีลายเซ็นใบให้ด้วยนะ1 2 3ป้างเฮ้ย ซองโฮมาอีกแล้ว
เรียกว่าเรียกสุดๆ
เรียกว่าน่ารักก็สิ
อันนี้สามารถไปแต่งวงได้เลยนะแม่นะ
สูตรสีฟ้านี่คือเข้ากับบงมากอ้าวแม่เรามาอยู่ที่นี่ได้ไงคะ เรียกว่า
ร้านปิดรีวิวจะร้านปิด
ร้านปิดใส่หน้ามาดูเวอร์ชันต่อไปเลยค่ะคุณนี่
จะเสร็จอะไร
อ่านซีเวอร์ชันอะไรคะเวอร์ชันที่มีความพิเศษนะคะ แบบใหม่แบบสับนั่นเอง มาดูกันค่ะ นี่ คุณ
คุณไหน
มึง นี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
รู้สึกว่านี่จะมีความบางนะแม่เนาะ
เออ
ของอยู่
จำไม่ได้ว่าเวอร์ชันอะไรอุ้ยอันนี้เป็นโปสเตอร์ นี
ก็คือเหมือนอันเมื่อ่กี้แต่อันนี้เป็นขาว ขาวส้ม
ขาวส้มเมื่อกี้เป็นส้มดำใช่ไหม
ส้มดำ
นี่ ใต้รถไฟ ใต้รถไฟว่ะ <laughs> รถไฟใต้ดินอันซีดีนะคะ
อาจจะยากค่ะ
อุ้ยมันมีอุ้ยทำไมมีสองอันอะ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย มึง นี่ บนดกับแอน
อะไรอ่ะ
นี่คืออะไรมีบาร์โค้ด QR code ว้าย
ปัง น้องพี่ขา
ฮูแดะน็อกน็อกฮูแดะ เป็นการอะไรสักอย่างโอ้ยเขามีให้สแกน QR code ด้วยเธอแล้วมันจะแบบว่ามีให้ไปดูอะไรอย่างนี้หรอ
ปัง
เฮ้ย
ซ้ำไหมเหมือนจะซ้ำ
อีกแล้วซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำแต่ชุดนี้แหละแต่ไม่ซ้ำซองโฮนะคะ
แม่นี่อยากได้ให้นี่เหรออันเนี้ย
เฮ้ยนอยอ่ะ
อันนี้มันมีอะไรไหมอ่ะ
ซองโฮ
ไม่มีแล้วเหรอ มันไม่มี booklet เหรอ
ไม่มีแล้ว มีแค่นี้เลย
อ่ะจบ
อ่ะจบ
ไป อ่ะต่อไปเป็นก็คือเวอร์ชันนั่นแหละ
อ๋อสยูโย อ๋อ
มันคือเวอร์ชันนั่นแหละ
มันคือเวอร์ชันเดียวกันแต่ว่ามันจะมีความพิเศษอะไรบางอย่าง
อันนี้ มี art book
มี art มี photobook ด้วย
แต่อันนี้ไม่มีอ่ะบได้
อันนี้เป็นบาดายเหรอ เรามาดูกันบาดายกูก็ซื้อมาเนาะ <laughs> ซื้อมาทำไมมันเหมือนกัน
เรียกว่าเอาฟรีเพราะว่าการ์ดมันไม่เหมือนกันไง
เออใช่
แต่เมื่อกี้ได้การ์ดเป็นคู่แล้วก็ถือว่าเลิศแล้วนะ
ใช่มาก็ในบั้มการไม่ยอมแจไม่มาหานี่เลย
ก็มาแรกๆก็มาไปแล้วหรือเปล่า
ก็มาเป็นการ์ดเมเน อันนี้นะคะเขามีอันนี้ให้ด้วยเอออะไรอ่ะ
เออแล้วคือ
ไม่มันต้องหลุดอยู่แล้ว
มันต้องหลุดอยู่แล้วเนาะ
เออมาดูข้างในกันนะคะนี
รู้สึก่ว่าจะมีความเรียบนะคุณแม่เนาะ
เรียบหรู เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเนาะ อ๋อนี่มาเป็นเล่ม เนื้อเพลง
อ๋อนี่ไงอันนี้จะเป็นคำแบบเรียงนะแม่เนาะเวอร์ชัน
อ๋อ มันจะมาเรียงกันเป็นคำว่า boy next door ใช่ไหมถ้าเราซื้อหลายๆอันมันจะเรียงกันช่ำ
ซึ่ง ใช่ซึ่งจะซื้อไหม
ไม่ซื้อ
ก็
<laughs> ซื้อไม่ไหวค่ะเยอะเกินมาลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นใคร
หนึ่งสองป้าง
ปัง อ๋อมัน unit
ก็คือเอาต่ออันเมื่อกี้ไง
อ๋อ เออ มันจะมาต่อกัน
แสดงว่าอันนี้ก็ต้องเป็น unit เหมือนกัน
น่าจะ
หรือเปล่า
เออ นี่ยองแจกับแทซานนะคะ
แต่ก็งงนะบางอันมันก็ได้สองอันบางอันมันก็อัพได้ใบเดียว
เออ ทำไมยองแจมาเป็น unit เลยเธอ
เขาเลือกแล้วว่าเขาจะไม่มาเดี่ยวให้เธอ
เขาจะไม่มาเดี่ยวให้ฉันแล้วหรอ <laughs> น้อยนะ
อ่ะต่อไปเป็น เวอร์ชัน
ยาคูเหรอ
ยาคูเวอร์ชันอันปกติ
อ่ะ ยาคูนะคะสีส้ม แม่ ก็คือไม่ต้องลุ้นอะไรมันข้างในเนี่ยมัน
ส้มดำอ่ะ
ก็ลุ้นแค่การ์ด ออกมาสิคะ
หมดยัง
อ้าวทำไมอันนี้เป็น การ์ดเดี่ยวหรอ
ก็งงอยู่เนาะ
มัน
มันอาจจะสุ่มจากแต่ละแบบมาก็ได้คุณแม่
หรอหรือว่าสยูโยมันจะเป็นการ์ดคู่หนึ่งสอง เฮ้ย อ๋อ
เอ๊ะทำไมรูปมันเหมือน
มันคล้ายๆกันเนาะเอามาเทียบกันสิ
มันคล้ายกับเมื่อกี้ไหมเจ๊
มันคล้ายกับเบเน่เลยอ๋อมันเป็นชุดเดียวกันแต่มันคนละ ท่า มอง คล้ายมาก
เรียกว่าไดโย
ไดโย อ่ะหมดหรือยังกัด
ต่อไปเป็นแบบ
รวมๆนะหมดแล้วหรอ
member คุณแม่
เป็นแบบเดียวอ่ะมาให้ดูปกแต่ละอันกันก่อนเลยแม่อันนี้ซองโฮ นี่
เป็นสีชมนะ
สีชมพู ริอูเป็นสีเขียวแบบ อ่อน เขียวอ่อน
เขียว
นี่ จองแจนะคะเป็นสี โอรสปะ
โอ
โอรสหรอ
โอรส
ต่อไปแทซานสีฟ้า
ในการสีฟ้านะคะ
แทซานทำไมตาเหลือกแบบนั้นน่ะ ดูสิ
ได้
นางดุ้งเหรอเป็นลูกน้องดุ้ง
แต่รูปข้างหลังคือหล่อเลยแม่
เออ ต่อไปเป็นนี่เมนของคุณนะคะหนุ่ม
นี่ฮันค่ะสีเหลือง
นี่สีเหลือง เจ้าที่ชอบสีเหลืองต่อไปโอ้ยน่ารัก
เป็นสีเขียวฉ่ำ
เขียวเอ่ยนะคะ
ถ่ายรูปงามนะ
อ่ะ ข้างใน
อ่ะ
จะมีอะไรเยอะแยะไหมไม่น่าเนาะ
นี่ได้ยินว่าเป็น mini photobook แล้วก็เป็นการ์ดของคนนั้นเลย
อ๋อคนนั้นเลยเหรออ่ะมาดูของซองโฮกันเรียงก่อนเลยแล้วกัน นี่ซองโฮนะคะ มาดูข้างในกัน
เป็นทุกข์เป็นยากนะคะ
มาเป็นอันนี้จะเป็นเล่มให้เป็นเล่มเลยแม่
มันเป็น mini booklet
Booklet มีการ์ดไหมอ่ะมีการ์ดอยู่
อุ้ย
อ๋อเป็นการ์ดของแต่ละคนเลยแหละ นี่นะคะ
ฉ่ำอ่ะคุณแม่
นี่ แต่เล่มบางไปหน่อยปะหรือมันต้องเท่านี้แหละ
ก็มันก็ feel เอา feel
มีไม่เยอะมีไม่กี่หน้าเอง ที่เป็นรูป
แต่นี่ชอบการ์ดมันมีเขียนความในใจแบบลายมือ
ใช่ไหมเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยดูสินี่
ลอง
ก็จะเป็นการ์ดของ member หน้าปกนั้นๆเลยเนาะ
อ่า
ใช่ไหมอ่ะคุณลองอ่านสิ คิมิโนโตะใช่ไหม
ซามิดาเระ
อ่ะไปดูการ์ดซองโฮเลยค่ะนี่
ซึ่งชุดก็คุ้นหน้าคุ้นตา
น่ารักซองโฮนะคะ
สวยงาม
ริอูสี เขียวอ่อน นี่
เขาเรียกว่าสี turquoise ป่ะ
turquoise หรอ turquoise มันสดกว่านี้เปล่าไม่รู้อะ สี เขียวพาสเทล
จริง
นี่นะจ๊ะริอู น่ารัก
ๆฉ่ำมากสมัย
นี่ก็เป็นแฟนนี่คนหนึ่งนะริอูเนี่ย
เรียกว่าตอนที่เขาถ่ายนี่เขาถ่ายตอนที่ ช่วงมาไทยเลย
ช่วงผมทอง ช่วงก่อนมาไทยป่ะ นี่
เราจะมาขายปีนี้สุดๆ
ถ่ายนานเหมือนกันนะ
อุ้ยลายมือริอูมีความ
อุ้ย
ตัวหนังสือหนากว่า คนแล้วนะคะ
ก็ซองโฮหรอใช้ปากกาคนละอันนี่อันนี้ริอูนะจ๊ะน่ารักจังเลยอ่ะแม่น่ารักมากเลยอ่ะดูสิ
เป็นเอามากอยู่ อ่ะไปเป็นมยองแจ
มาแล้ว
แม่
เล่มนี้จะดูนานๆหน่อยเนาะเพื่อดู
เป็นอุทาหรณ์
ความพิถีพิถันในการผลิต นี่หน้าปกข้างหลัง ดูสิแม่ Oh my god คุณดูรูปนี้ ได้หมดเลยทุกลุคเลยเนื้อเพลง
ไม่ตายเลย
ดูสิ
แต่รูปคือ เราเรียกจบ
เมียน้อย
นี่ชี้ว่าเป็นที่ห่นึ่งเลยนะ
นี
number one
เป็นที่หนึ่ง
อู้
โอ้รูปน่ารักมาก
น่ารักมาก
นี่
นี่ชอบที่เขียนความในใจแบบไม่ต้องใช้ลายเซ็น
แต่ฉันว่ารูปของ แจฮยอนอะไม่ค่อยเหมือนกันแบบว่า จะมี posture ที่แตกต่างกัน
คิดไปเองหรือเปล่า
ถูกต้อง ต่อไปค่ะแทซาน
แฮซานก็เป็นเมนคนหนึ่งของนี่เหมือนกัน
อีกแล้วเหรอ
เอ
นี
อ่
นะคะ
พอคิดว่าต้องเก็บแล้วเหนื่อยเลยนะคะ
แทซาน
แม่
หล่อมากฉันชอบแทซานตอนไป รายการยิงธนูมากเลยอะหล่อมาก นี่นะคะ
จริง ไม่เน้นทำคะแนนเน้นหล่อ
เป็นหล่อ
เน้นหล่อ
อันนี้ที่ไททัสเขียนนะคะ
อุ้ยรูปแทซานมีความแบบ
ละมุนไหม
สไตล์ unique ไม่เหมือนใคร
ยังไงเอ่ย
รูปชีพรูปเขาก็ถ่ายแบบไม่ค่อยโพสไม่ค่อยเหมือนกัน
อ๋อ
เออมีหลากหลายท่า
รูปนิ้วหักเนี่ยเหรอ ต่อไปนะคะเป็น เมนของคุณแล้วนะคะ
อีฮันเจ้าปลานะคะ
อีฮาน
แต่ตอนนี้ผมทองแล้วอาจจะ มาเข้าธีมสีเหลืองก็ได้ผมทอง
ใช่ไหม จึงดูสิ อันนี้ก็เริ่มทองแล้วนะ
ใช้ปลาสิ
<laughs>
จริงๆเขาน่าจะให้อีฮันถ่ายแบบเลี้ยงปลาอะไรอย่างนี้เนาะมายืนติดกำแพงบ้านทำไม
ต้องดูคอนเซปต์ต่อไปเป็นคอนเซปต์ใต้น้ำหรือเปล่า
นางเงือก
นี่ก็ feel สระว่ายน้ำอีกแล้วนะ
booklet แบบ booklet ของจริงเพราะมีสองหน้า
<laughs> มีน้อยมากไม่หนำใจ
นี่
อากาศ
ลายมือสวยมากแม่
โอ้ยนะ
น่ารัก
ดูลายมือสิ นี่
นี่
ใครรู้คำแปลช่วยบอกหน่อยนะคะ
รักไอโกะมาก
เฮ้ยไอโกะคือเธอเหรอ ชื่อญี่ปุ่นมาก
ชีว่าชีที่เอากินยากิโซบะไอโกะ
บัมสุดท้ายของบัมวันนี้แล้วแม่เฮ้ย
11บ้าง
my god เร็วเหมือนกันเนาะ <laughs> นี่นะคะหล่อมากน่ารักมาก ตลับแบบนี้นึกถึงเมื่อก่อนเลยเวลาไปเช่าซีดีเลย
ฉันนึกถึงสมัยไปซื้อ VCD
หล่อ
ใน B2S
เฮ้ย
แล้วก็ เวลาไปซื้อ VCD ใช่ไหมเป็นอัลบั้มเพลงอะไรเงี้ย ไอตัวที่โชว์ใน B2S อ่ะ มันจะไม่มีแผ่นในนั้นมันจะเป็นแผ่นแล้วลอกไปเฉยๆแล้วก็
อ๋อ
เอาของไปให้พนักงานแล้วพนักงานไปจะเอาแผ่นแต่มาให้
อ๋อ
แต่นี่เคย
ยังไงคะ
ซื้อแล้วเปิดกลับบ้านไปไม่มีแผ่น
แล้วทำไง
ก็ไปหาพนักงานว่า
แผ่นหาย
เอาตัวโชว์มาให้นี่ยิ่งอย่าง <laughs> ถึงก็เคลมให้
อ๋อเต็มให้
เออ
คุณไปซื้อบ้านของใครคะ
เป็นหนังแม่ไม่ใช่บ้าง
อ๋อเอ้ย
ถ้าอัลบั้มเกาหลีได้ที่นี่ซื้อคือชายนี่
เฮ้ย
ลูซิเฟอร์นี่จำได้
คุณก็เป็นติ่งตึกชมเหมือนกันเหรอ
แล้วสมัยนั้นคืออัลบั้มแพงมากอัลบั้ม600-700แล้วเป็นตุ๊ดเด็กม.3ซื้ออย่างคุณแม่
แต่ละเป็นกระเทยตั้งแต่เด็กเลยเนาะ <laughs> เอามาดูอุนฮักกันค่ะ
ได้นะ
นี่ เป็นบัมที่ทำมาเพื่ออุนฮักเลยนะบัมญี่ปุ่นเนี่ย น่ารักสดใสมากสิ เฮ้ยก็มันเฮ้ยมา โอ้สิ
เป็นอย่าง
น่ารัก หล่อก็ได้เนี่ยดูสิ
อุ๊ย ลายมือนะคะคือดูเป็นเด็กเลยนะแม่เนาะนี่
อุนฮักดูเขียนน้อยจังเลย
ป้างเอ๊ะชุดมันคุ้นๆนะคุณแม่นะ
ว้าว บอกแล้วแบบรูปเนี้ยฉันสับสนมากเลยว่าเอ๊ะอุนฮักหรือว่ามยองแจรูปเนี้ยมันคล้ายมันมีความคล้ายมยองแจตอนแรกก็เลยแบบเอ๊ะใครวะ
ง่ายมาก
แต่ไปอุนฮักนะจ๊ะนี่ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ
ทั้งหมด ของ
Boy Next Door 11 เวอร์ชัน ต้องถอนหายใจเลยเหรอ
ส่วนตัวฉันให้สองเวอร์ชันนี้ค่ะ
เอาหรอสยูโยกับยาคูหรอ
แบบเวอร์ชัน limited วันใหญ่เนาะมันมีทั้ง photobook ด้วยอะไรด้วย
เออใช่มันครบ
มันครบมีโปสเตอร์อีกต่างหาก
เนาะฉันก็ให้อันนี้แหละเพราะว่ามันดูมีลูกเล่นอะไรเยอะดีนะแต่ว่านั่นแหละจากที่เปิดบั้มญี่ปุ่นอะไรมาอย่างเงี้ยมันก็จะทรงๆเงี้ยของอะไรไม่เยอะบางวงไม่มีการ์ดให้ด้วยซ้ำ
เน้นทำชาร์ตออริกอน
เออโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นบั้ม Boy Next Door นะคะซึ่งน้องกำลังจะปล่อยบั้มใหม่อีกแล้วคุณแม่
ในเดือนหน้า
ในเดือนกันยายน
กันยายนนี้ซึ่ง
หวังว่าคุณจะซื้อบ้าง
ออกมาเลยอีก10เวอร์ชัน ฉันก็จะดูคุณซื้ออีกต่อไปเรื่อยๆแต่ฉันจะซื้ออันนี้นะเพราะฉันชอบ
ชัวร์ มันจะ เอาใช่ไหมคุณต้องไปซื้อตามเมมคุณด้วยหรือเปล่าเนี่ยอีฮันเนี่ยหล่อมากเลยนะ
เดี๋ยวฉันซื้อหมดเลย11เวอร์
Oh my god ซื้อมาทำไมล้ำเหลือ
มันมีต้นแบบ
เออก็รอดู
มันมี บุคคลตัวอย่าง
ก็เก็บเงินไว้ซื้อบ้ามเดือนกันยาด้วยแล้วก็ซื้อบงด้วยแล้วก็ซื้อบัตรคอนเสิร์ตด้วย
แต่เราก็จะไปแล้วคอนเสิร์ตอ่ะ
เนาะก็ไปกู้ธนาคารมาก็แล้วกันนะคะ
สุดท้ายนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องดูเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ค่ะสำหรับวันนี้นุกกี้ค่ะไอรีค่ะขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย Earth Wind and Fire Fire.